พยัคฆราชซ่อน เล็บ เล่มที่ 14 ตอน เห็นเรื่องอยุติธรรม พวกเจ้าบังอาจนักกลับกล้าขวางเกี้ยวของพวกเราทราบหรือไม่ว่าพวกเราเป็นคนของตึกใด บ่าวไพร่ชุดเขียวทั้งสองเห็นมีคนขวางทางจึงตวาดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดแต่จิตใจขาดเขลาพวกมันกรอกตาวุ่นวายส่วนใหญ่จ้องจับที่เสี่ยสิน ละเลยฉีหมิงเอ๋อที่ด้านข้างไปรู้สึกว่าคนแต่งเครื่องแบบลายกิเลนนี้ตึงมืออยู่บ้างว่ามันมีอายุเพียง 27-28 ปี คาดว่าคงสืบทอดบรรดาศักดิ์ของบรรพชน อย่างนั้นมันกับเหล่าแหยของตนเองสมควรเป็นน้ำบ่อกับน้ำคลองไม่ก้าวก่ายกัน ฉีหมิงเอ๋อชิงกล่าวขึ้นว่า พวกเราขวัญกล้าบังอาจ พวกเจ้าจึงขวัญกล้าบังอาจกว่าทราบหรือไม่ว่าเสี่ยสินยื่นมือออกฉีหมิงเอ๋อก็ปิดปากลงนางจะอย่างไรก็ได้รับการฝึกอบรมมา ทราบว่ายามอยู่ต่อหน้าคนนอกอิสตรีไม่ควรกล่าววาจาก่อน เสี่ยสินที่ห้ามมิให้ฉีหมิงเอ๋อเอ่ยปากเพราะกลัวนางเปิดเผยศักดิ์ฐานะ ขู่ขวัญบ่าวไพร่ทั้งสองจนขวัญฝ่อตาย มันชมชอบการละเล่นช่วยเหลือหญิงชาวบ้านเช่นนี้จึงคิดปล่อยให้บ่าวไพร่ของอันธพาลใหญ่วางอำนาจไปก่อนนั้นค่อยเปิดเผยศักดิ์ฐานะแล้วค่อยช่วยเหลือนางงามน้อยออกจากเกี้ยวเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า พวกเราไม่ทราบว่าพวกท่านเป็นคนของตึกใดยอดเยี่ยมนักหรือ ที่นี้เป็นปากตรอกมีผู้คนมองดูไม่มากนัก แต่หากวุ่นวายต่อไปคงชักนำผู้คนรุดมามุงดู วันนี้ฮองเฮาเหนียงเหนียงกำหนดเดินทางถึงนครหลวง ตามถนนหนทางกระจายเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่กรมเมือง รอจนพวกมันรุดมาเรื่องราวจะถูกเปิดโปง เกรงว่ากระทบถึงหน้าตาของนายเหนือตนเอง บ่าวไพร่ ทั้งสองจึงสบตากันวูบจากนั้นสืบเท้าออกไปกล่าวขึ้นว่าเหล่าแหย่พวกเราเป็นพระยาตงชางซึ่งเป็นราชบุตรเขยนามหูกวนหูเหล่าแหย่ทราบแล้วกระมังรีบหลีกไปพลางโบกมือเร่งรัดคนแบกเกี้ยวเดินทางต่อแต่องครักษ์ติดตามของเสี่ยสินทั้งสี่ยังคงขวางอยู่หน้าเกี้ยวไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยบ่าวไพร่ทั้งสองทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลตวาดสำทับใส่เสี่ยสินว่า เจ้าคิดทำอย่างไรหากทราบสถานการณ์ก็รีบหลีกทาง เสี่ยสินหันไปยังฉีหมิงเอ๋อกล่าวเป็นเชิงสอบถามว่าพระยาตงช้างหรือฉีหมิงเอ๋อขมวดคิ้วเล็กน้อยอธิบายต่อเสี่ยสินว่าเป็นราชบุตรเขยขององค์หญิงหนันคังสืบบรรดาศักดิ์พระยาของหูไห่ผู้เป็นบิดาเสี่ยสินงงงันวูบจึงกล่าว ที่แท้เป็นราชบุตรเขยอีกท่านหนึ่ง ฉีหมิงเอ๋อเลิกคิ้วขึ้นแล้วกล่าวว่าท่านกลัวมันแล้วหรือ เสี่ยสินตอบว่า ข้าพเจ้าย่อมไม่กลัวแต่ว่า ฉีหมิงเอ๋อชิงกล่าวขึ้นว่า อย่างนั้นก็ประเสริฐพลางก็กระตุ้นม้าออกไปกล่าวขึ้นว่า พระยาตงช้างยอดเยี่ยมนักหรือ พวกเจ้าทราบหรือไม่ว่าคนที่เบื้องหน้าพวกเจ้าเป็นใครบ่าวไพร่ผู้หนึ่งแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> อย่างมากเพียงเป็นผู้สืบทอดบรรดาศักดิ์ของบรรพชนเหล่าแยกพวกเราไม่เพียงมีศักดิ์เป็นพระยาทั้งยังเป็นราชบุตรเขยฉีหมิงเอ๋อกล่าวเสียงเนิบนาบว่า ท่านที่เบื้องหน้าพวกเจ้าเป็นขุนนางคุณูปการจากยุทธการสยบเพศภัย รั้งตำแหน่งหยงลู่ต้าฟู โย่จูกัว สืบทอดบรรดาศักดิ์ฟูกัวกงชั่วลูกชั่วหลานหยางซุยใต้เท้าหยาง สามารถยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของหูฟูมาหรือไม่เสี่ยสินรับฟังจนฝืนยิ้มคิดอ่านในใจ <laughs> เสี่ยวจุนจูไม่ควรให้เราล่วงเกินผู้คนท่านใหญ่ไม่เปิดเผยศักฐานะตัวเองออกไปไพร่ทั้งสองหน้าแปลเปลี่ยนไป สำรวจดูเสี่ยสินฝืนใจน้อมคำนับแล้วกล่าวว่า ผู้น้อยคำนับฝูกัวกงกัวกงแหย่ท่านเจ้าพระยา ฉะไหนขวางเกี้ยวของตึกเราไว้ เกี้ยวคันนี้บรรทุกคนในครอบครัวเหล่าแหย่พวกเราไม่สะดวกกับการพบหน้าคนนอก ชีมิงเอ๋อปั้นหน้าเคร่งเครียดแล้วกล่าวว่า คนในครอบครัวเหล่าแหย่พวกท่าน ข้าพเจ้าเห็นกับตาว่าพวกท่านฉุดคล้าหญิงสาวนางหนึ่งออกจากย่านที่อยู่อาศัย จับมัดพันธนาการฉุดลากเข้าเกี้ยว บิดามารดาของนางร้องห่มร้องไห้ที่ด้านหลัง บอกว่าพวกท่านฉุดลากหญิงชาวบ้านมา หากบอกว่าเป็นคนในครอบครัวท่าน วันนี้ก็ให้นางออกมา ขอเพียงนางบอกว่าเป็นคนในครอบครัวตระกูลหู พวกเราจะสะบัดหน้าจากไป พลางก็ชะไม้มองเสี่ยสินแวบหนึ่งกล่าวสืบต่อ ฝูกัวกง จะขอขมาต่อเหล่าแย่พวกท่านด้วยตัวเอง เสี่ยสินนั่งบนหลังม้าไม่มีคำพูดใดจะกล่าว มันพลันพบว่าการละเล่นช่วยเหลือหญิงชาวบ้านนี้ ไม่น่าเล่นแม้แต่น้อย ฉีหมิงเอ๋อเห็นบ่าวไพร่ทั้งสองนิ่งอึ้งอับจนถ้อยคำจึงกล่าว กัวกงผู้อื่นไม่ยอมเชิญนางออกมาพบหน้ากัวกงเห็นควรทำอย่างไรเสี่ยสินยกมือลูบคางแล้วกล่าวว่า เรื่องนี้เราเห็นว่า ฉีหมิงเอ๋อตวาดเสียงเจ้ยแจ้วว่ากัวกงมีคำสั่ง เชิญตัวสตรีในเกี้ยวออกมาพบหน้า หญิงสาวที่ถูกจับมัดพันธนาการได้รับการช่วยเหลือออกมา ภายในเกี้ยวยังมีสตรีกลางคนนางหนึ่ง ค่อยฉุดดึงหญิงสาวนางนั้น ยามนี้เกี้ยวถูกสกัดไว้บ่าวไพร่ทั้งสองไม่กล้าขัดขืน นางนั่งอยู่ในเกี้ยวไม่ทราบทำอย่างไรดี เพราะถูกองครักษ์ติดตามของฉีหมิงเอ๋อตรวจค้นได้แต่ปล่อยมือให้หญิงสาวนั้นถูกช่วยเหลือออกไป หญิงสาวนางนี้มีอายุ 15-16 ปี กลับมีหน้าตาหมดจดรูปกายอ่อนแอน ถึงแม้สวมเสื้อกระโปรงเนื้อหยาบ แต่ยังไม่อาจลบเขาความงามตามธรรมชาติ ชวนให้ผู้คนพบเห็นเกิดความนิยมยินดี พอซักถามดูปรากฏว่า เรื่องฉุดคล้าหญิงชาวบ้านเป็นความจริงราชบุตรเขยหูไม่สามารถฉุดคล้าหญิงสาวเช่นนี้ออกจากบ้าน เอ่ยถึงความสันทัดจัดเจน ยังสู้ฉิวชิวซึ่งฉุดคล้าหญิงชาวบ้านที่อำเภอผูไถมณฑลชานตุงมิได้ซึ่งความจริงครอบครัวของหญิงสาวนางนี้เช่าที่นาของตระกูลหูต่อมามารดาของนางไม่สบายจึงหยิบยืมเงินจากผู้ให้เช่า ฤดูใบไม้ผลิปีนี้ไม่มีเงินซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว จึงขอยืมเงินจากผู้ให้เช่าอีกสุดท้ายยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวทัพเหนือก็ประชิดเมือง ราชสำนักจึงบังคับผู้คนเข้าเมืองเป็นเหตุให้ที่นาของครอบครัวของนาง ถูกเหยียบย่ำเสียหาย ไม่เพียงค้างค่าเช่าที่นาปีหน้ายังต้องขอหยิบยืมเงินอีก หูกวนบังเอิญพบหน้านางครั้งหนึ่งจึงแสดงบทของหวงซื่อเหยินว่าไม่มีเงินชดใช้หนี้ ก็นำซี่เอ๋อไปชำระหนี้แทนคนยากจนไร้ปณิธาน ทางบ้านของหญิงสาวไม่แน่ว่าไม่ยอมยกบุตรีให้เป็นอนุภรรยาของคนบุญหนักศักย์ใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาค่าครองชีพ ปัญหาอยู่ที่หูกวนเป็นราชบุตรเขย ตามกฎหมายต้าหมิง ราชบุตรเขยห้ามรับอนุภรรยา หากเป็นอนุภรรยาของหูกวน ต้องอยู่อย่างลับๆล่อๆไม่อาจพบพานคน ได้แต่บอกว่าหญิงเป็นหญิงรับใช้ประจำตัว บิดามารดาของนางมีบุตรีคนเดียว ไหนเลยยอมยกนางให้ ความจริงไหว้วานแม่สื่อตบแต่งเป็นภรรยาของคหบดีท้องถิ่นที่เป็นพ่อม่าย ให้คหบดีท้องถิ่นชดใช้หนี้แทนครอบครัวของนาง หูกวนพอทราบเรื่องจึงบันดาลโทสะกระทำการฉุดคล้าหญิงชาวบ้าน ในความคาดคิดของหูกวน ครอบครัวชาวบ้านที่เช่าที่นาของตนเองติดค้างหนี้มัน ก็ฉุดคล้าคนมา พอหุงข้าวสารเป็นข้าวสุกครอบครัวของนางไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับ รับรองไม่ฟ้องร้องมัน นึกไม่ถึงว่าเสี่ยวจวินจู่ของเว่ยกัวกง พอดีมาประสบพบเห็นจึงกลายเป็นละครเรื่องหนึ่ง ชีหมิงเอ๋อพอฟังจบบังเกิดความคับข้องใจในความเห็นของนางคิดส่งตัวบ่าวไพร่ตึกราชบุตรเขยให้กับขุนนางอิงเทียนฟูอิน แล้วจับตัวหูกวนมาลงโทษสถานหนัก แต่เสี่ยสินไม่อาจปล่อยให้นางอาละวาดต่อไป หลังจากครุ่นคิดแล้วสั่งคนส่งตัวหญิงสาวนั้นกลับบ้านจากนั้นค่อยกล่าวกับบ่าวไพร่ ตึกราชบุตรเขยว่าพวกเจ้ากลับไปเถอะ ห้ามรบกวนครอบครัวของแม่นางนี้ เรื่องนี้เรากัวกงจะรับผิดชอบเอง รอจนพบกับหูกวนค่อยบอกกล่าวต่อมัน บ่าวไพร่ตึกราชบุตรเขยยังไม่กล้าโต้แย้งกับมันได้แต่รับคำแบกเกี้ยวเปล่ากลับไป เสี่ยสินหันกลับมากล่าวขึ้นว่าจวินจูไปกันเถอะ หลังจากเสียเวลาเช่นนี้พวกเราต้องรีบรุดเดินทาง ค่อยทันเวลาฮองเฮาเหนียงเหนียงมาถึงนครหลวง ชีหมิงเอ๋อกล่าวอย่างงุนงงว่าเรื่องราวเลิกราแต่เพียงนี้หรือ เสี่ยสินโน้มหน้าไปฉุดดึงสายบังเหียนของม้าพาหนะชีหมิงเอ๋อให้ม้าของนางควบเหยาะย่างพร้อมกับม้าของตนเองปากกล่าวขึ้นว่า หูหยงฉุดคล้าหญิงชาวบ้าน เมื่อมีต้นสายปลายเหตุ ทั้งยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆต่อให้ฟ้องร้องถึงอินเทียนฟู บทลงโทษก็ไม่รุนแรง ต่อให้หูฟูมา ราชบุตรเขยแซ่หูต้องรับโทษ ที่อับอายขายหน้าคือราชสำนัก ท่านเข้าใจว่าองค์หญิงหนันคังจะยินดีหรือ ครอบครัวของหญิงสาวนางนี้เช่าที่นาของตระกูลหู ทั้งติดค้างเงินทองจำนวนหนึ่ง พวกเราพอสอดมือเข้ามา ไม่แน่ว่าหูฟูมาต้องการให้เรื่องราวสงบลงยกเลิกหนี้สินให้หากว่าพวกเรายืนกรานไม่ยอมเลิกรา ข้าพเจ้ากลับไม่กลัวหูฟูมาจวินจูท่านย่อมไม่เกรงกลัว แต่ครอบครัวของหญิงสาวนี้จะทำอย่างไร หูฟูมาอับอายขายหน้า ทั้งทำอะไรเราท่านไม่ได้ ไหนเลยไม่สร้างความลำบากแก่ครอบครัวของหญิงสาวนั้น หากว่าหูกวนฟ้องร้องว่าอีกฝ่ายติดหนี้เงินทองครอบครัวของหญิงสาวนั้นจะรับมืออย่างไรหรือชี้หมิงเอ๋อความจริงไม่ใช่ไร้เหตุผล พอสงบจิตใจลงก็ทราบว่าการยุติเลิกราเช่นนี้เป็นวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดแต่จิตใจของอิสตรีประหลาดแท้ โดยสติสัมปชัญญะเห็นว่าเสี่ยสินจัดการไม่ผิด แต่กลับยินยอมให้มันประพฤติตนเป็นวีรบุรุษผู้กล้าชักกระบี่ด้วยพิโรธ ใช้กำลังเข้าตัดสินเรื่องราว นางถลึงมองเสี่ยสินอย่างขุ่นเคืองแล้วกล่าวว่า ท่านเป็นกัวกง ไม่กี่วันไม่ว่าคำพูดหรือการกระทำล้วนท่วงท่าเป็นผู้ใหญ่ ครั้งกระโน้นถูกกรมความมั่นคงแผ่นดินตามล่า ท่านกลับใช้หมัดพูดแทนเสี่ยสินหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> นั่นผิดแผกแตกต่างตอนนั้นข้าพเจ้าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ เป็นคนเดนตายย่อมต้องชักกระบี่ด้วยพิโรธ หลั่งเลือดใน59หรือท่านต้องการให้ข้าพเจ้าเป็นคนเดนตายต่อไปหรือ ชี้หมิงเอ๋อคลุ่นคิดนั่นมีอันใดไม่ดี อย่างน้อยท่านปกป้องเราใส่ใจดูแลเรายังดีกว่าตอนนี้ที่เกรงอกเกรงใจพาตัวเหินห่างออกไป ขอเพียงท่านนำพาเราไปต่อให้ติดตามท่านถึงสุดล่า ก็ไม่นับเป็นอย่างไรเสี่ยสินชำเลืองมองนางแวบหนึ่งนึกประหลาดใจที่นางเงียบขรึมลงจึงกล่าวเป็นไรแล้วท่านคง ไม่ต้องการให้ข้าพเจ้ากลายเป็นคนเดนตายกระมัง ชี้หมิงเอ๋อรู้สึกหน้าร้อนพะเผา รีบกล่าวกลบเกลื่อนว่า ข้าพเจ้าเห็นว่า หูกวนผู้นี้พอได้รับเลือกเป็นราชบุตรเขย กลับประพฤติตัวดีงามเคยได้รับคำชมจากไท่จู่ฮ่องเต้ ในราชบุตรเขยของไท่จู่ฮ่องเต้ทั้ง16คน นอกจากเหมยอินแล้ว นับมันเป็นที่โปรดปรานที่สุด ตอนนี้กลับกระทำเรื่องแบบนี้ เสี่ยสินพอฟังก็สะกิดความในใจขึ้น มันทราบเรื่องราวของราชบุตรเขยกับองค์หญิงอยู่บ้าง องค์หญิงพอสยุมพรต้องพำนักที่วังสือหวงฝู ในปีหนึ่งได้พบหน้าราชบุตรเขยไม่กี่ครั้ง กฎอุบาทนี้ไม่ทราบเป็นมหาบัณฑิตใด กำหนดขึ้นหากราชบุตรเขยสามารถรับอนุภรรยาซื้อตัวหญิงรับใช้ หูกวนก็ไม่ต้องฉุดคร่าหญิงสาวชาวบ้านแล้ว กล่าวไปมันนึกเห็นอกเห็นใจราชบุตรเขยอยู่บ้าง เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า ฮ่องเต้เลือกราชบุตรเขย ผู้ที่ได้รับเลือกมีทางเลือกหรือ ต่อให้ในใจไม่ยินยอม ยามอยู่หน้าพระพักตร์ ผู้ใดกล้าแสดงออก หากว่าคัดค้าน ถึงแม้ฮ่องเต้ไม่ทรงกริ้วพอกลับถึงบ้านก็ต้องถูกบิดามันฟาดขาหักไปดังนั้นมันมิอาจไม่ประพฤติตัวดีงามหากเปลี่ยนเป็นข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากล้าไม่ตบแต่ง กล้าไม่เสแสร้งหรือ ราชบุตรเขยซุกซ่อนนางบำเรอที่เบื้องนอก องค์หญิงที่เข้าใจเหตุผลไม่คิดยุ่งเกี่ยว ต่อให้ไม่เข้าใจเหตุผลก็ไม่มีโอกาสยุ่งเกี่ยว หรือว่าพอพบหน้าสามีอย่างยากเย็นก็จะมีปากเสียงกัน อย่างนั้นมีประโยชน์อันใดต่อพวกนาง นอกจากอับอายขายหน้าแล้วยังมีผลรับอันใดหรือจะให้พวกนางครองตัวเป็นไม้ อย่าว่าแต่นี่มีความผิดไม่ถึงตาย ชีมิงเอ๋อค้อนมันวงหนึ่งกล่าวขึ้นว่า กลับกล่าวอย่างขึงขัง อย่างนั้นท่านก็ฉุดคล้าหญิงชาวบ้านด้วย เสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าฉุดคล้าหญิงชาวบ้านนับเป็นพฤติการชั้นต่ำอีกประการ พลางก็ยืดอกขึ้นกล่าวอย่างเคืองโขว่าเรากัวกงต้องฉุดคล้าด้วยหรือ ชีมิงเอ๋อกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า คุยเคืองอักโขนัก เสี่ยสินหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> บุรุษโสโครกย่อมคุยเคืองอักโขอยู่แล้ว มันเงียบงันเล็กน้อยจึงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยซึ่งความจริง ถือกำเนิดเป็นบุรุษช่างยากเย็น อยู่เบื้องนอกวิ่งเต้นสายตัวแทบขาด พอกลับถึงบ้านผู้ใดไม่ต้องการสตรีที่นุ่มนวล อยู่เป็นเพื่อน มีคำกล่าวว่าราชธิดาฮ่องเต้ไม่กลัวแต่งไม่ออก คำพูดนี้ไม่ผิด แต่ว่าไม่กลัวแต่งไม่ออกมิใช่หมายความว่ามีชีวิตคู่ที่สุขสม มิหนำซ้ำองค์หญิงทั้งหลายล้วนมีข้อบกพร่อง มีสักกี่คนที่รู้จักปรนนิบัติบุรุษคอยดูแลบุรุษเพียงไม่ชี้นิ้วบงการราชบุตรเขยถือว่าประเสริฐมากแล้ว ชี้มิงเอ๋อชำเลืองมองมันแวบหนึ่งแค่นเสียงดังเฮ้อแล้วกล่าวว่าหากท่านเป็นราชบุตรเขย ก็ซุกซ่อนหญิงสาวในบ้านทองคำกระมัง เสี่ยสินยกมือถูจมูกแล้วกล่าวว่า ในราชบุตรเขยทั้งหลาย นับหวังหนิงเป็นองค์หญิงไหวชิ่งรักใคร่กลมเกลียวที่สุดแต่ท่านทราบหรือไม่ว่าตัวตึกที่หวังหนิงหยิบยืมให้แก่ข้าพเจ้าความจริงใช้ประโยชน์อันใด ท่านทราบหรือไม่ว่าราชบุตรเขยมีตึกรามอยู่ข้างนอกกี่หลัง บอกต่อท่าน องค์หญิงไหวชิ่งก็ทราบว่าหวังหนิงซื้อบ้านอยู่ที่เบื้องนอก แต่หากไม่ยินยอม ให้เม็ดทรายบดบังสายตา ก็อย่าคิดหมายอยู่อย่างสงบได้ฉีหมิงเอ๋อพอฟังต้องร้องอย่างขุ่นแค้นว่า บุรุษโสโครกบุรุษล้วนเป็นบุรุษโสโครกพลางเงื้อแส้หมาหวดใส่ตะโพกหมา คล้ายกับยึดถือม้าเป็นเสี่ยสิน นางทราบว่าเสี่ยสินกล่าวเป็นความจริง นางเข้าใจเหตุผลเหล่านี้เรื่องราวของราชบุตรเขยทั้งหลาย นางไม่ใช่ไม่เคยได้ยินมาแต่ไม่ต้องการได้ยินเสี่ยสินบอกความจริง นางทราบว่าไม่เพียงราชบุตรเขยทั้งหลายไม่มีทางเลือกองค์หญิงทั้งหลายไหนเลยมีทางเลือกด้วย แม้แต่เจียเจียพี่สาวทั้งสามของนาง ซึ่งถือกำเนิดในตระกูลขุนนางใหญ่ ไหนเลยเลือกชีวิตแต่งงาน ได้ต้าเจียพี่สาวใหญ่โชคดีกว่าเนื่องเพราะนางกับต้าเจียฟูพี่เขยใหญ่รักใคร่กลมเกลียว แต่ว่าฉีหมิงเอ๋อได้ยินเรื่องของเอ้อเจียพี่สาวรอง กับซันเจียพี่สาวสามมาบ้างนั่นออกจะกระทบกระเทือนใจไปแล้ว คราครั้งนี้เสี่ยสินไม่ได้ไล่ตามมา มันดูออกว่าฉีหมิงเอ๋อมีรักต่อมัน แต่ก็ทราบว่านี่ไม่มีผลสรุปที่ดี มันจงใจบอกกล่าวสภาพความจริง ทำลายความเพ้อฝันของนาง มีบางสิ่งที่นางต้องเผชิญหน้า เมื่อมีได้ก็มีเสียธิดาตระกูลขุนนางใหญ่พอถือกำเนิดเกิดมาก็เสพสุขวาสนาที่ผู้คนทั่วไปไม่มีวันได้รับแต่สิ่งที่ผู้คนทั่วไปได้รับโดยง่ายดายพวกนางกลับไม่มีวันครอบครอง มันหวังให้นางใคร่ครวญให้ดี ฉีหมิงเอ๋อนึกใคร่ครวญจริงๆนางพลันนึกถึงคำพูดของเสี่ยสินขึ้นมา ฮ่องเต้เลือกราชบุตรเขย ผู้ที่ได้รับเลือกมีทางเลือกหรือ หากเปลี่ยนเป็นข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ตบแต่งกล้าไม่เสแสร้งหรือฉีหมิงเอ๋อฉุกคิดขึ้นใช่แล้วต้าเจียรักเราที่สุด เราบอกความในใจต่อต้าเจีย ขอให้ต้าเจียร้องขอให้ต้าเจียฟูมีราชองค์การนึกถึงตอนนี้หัวใจเต้นตูมตามต้องขบริมฝีปากล่าง หัวใจร้อนเผาขึ้นมา